สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับพ่ออยู่กับตาครับได้มาพูดคุยและกะหารือและกะหาความพร้อมให้กับเกษตรกรคนเลี้ยงควายและกะที่ขาดบ่ได้อยากจะโอนเทครับเรื่องราวต่างๆและกะความรู้ทุกอย่างครับที่ตาได้ อยู่ในช่วงเวลานั้นๆเนาะและกะอยากจะให้ตาเว้าถึงลูกถึงหลานครับและกะช่วยกันอนุรักษ์พัฒนาควายไทยในรูปแบบที่ต่อเนื่อง อยากจะให้ยั่งยืนและมั่นคงหลานหลายอยากจะขึ้นคำถามแรกๆครับก็คือว่า ค่าใช้จ่ายทุกมื้อนี่เป็นจั่งใดตาครับ
สำหรับในตัวฟาร์มของผมนี่ ผมก็เฮ็ดมาแบบว่าช่วงนี้ผมก็ผ่อนทุกอย่างเพื่อการอยู่รอดนะครับเนาะผ่อนหนึ่งสมมติผมผมเคยจ้างคนมาเฮ็ดให้เดือนละหมื่นผมก็ลดลงมาอยู่เดือนละหกเจ็ดพัน เพราะว่า <coughs> รายใช้จ่ายเฮามันก็ต้องลดลงมาตามกันตามขั้นตอนความเป็นอยู่ สองอีกก็ขั้นตอนหนึ่งคือ เรื่องราคาควายเรื่อง อ่าทุกอย่างละเรื่องหญ้าเรื่องน้ำเรื่องหยังนี่ เฮาก็ต้องผ่อนลงมาใส่กันให้มันได้อยู่สมดุลกันว่าหญ้าเฮาเคยใช้ <coughs> ประมาณเท่านี้เฮาก็ลดลงมาอีกเงินทองทุกอย่างเฮาเคยใช้ประมาณนี้เฮาก็ลดลงมาอีกราคาควายเฮาเคยให้ได้ทุกอย่างเฮาก็ต้องลดลงมาอีกลดลงมาเพื่อหยังเพื่อว่าให้มันเป็นเป็นสิ่งรองรับเป็นที่ตอบรับของพี่น้องเฮาให้มันอยู่ได้กันทุกคนถ้าสิ ทุกอย่างนี่มันเป็นอัตโนมัติอยู่ในตัวมันอยู่แล้วความเคลื่อนไหวทุกอย่างผู้ใดผู้หนึ่งถ้าเฮามาเปิดใจว่าเอามันไปจังใดเฮาก็ต้องไปจังซั่นล่ะความเป็นอยู่ความเคลื่อนไหวทุกอย่าง <coughs> ให้มันอยู่ได้ทุกอย่างมันอยู่รอดค่ากับข้าวกับน้ำเฮาเคยใส่หลายๆเฮาก็ลดลงมา ให้ว่าทุกสิ่งอย่าง <coughs> การเจริญการครองชีพมันลดลงมาเฮาก็ต้องลดไปเมื่อมันขยับตัวขึ้นไปเมื่อใดเฮาก็ต้องตามมันไปตามมันไปให้มันสมน้ำสมเนื้อกันไปตามตามแต่ละพศตามแต่ละปีแต่ละเดือนนี่เป็นความผมว่าคงสิอยู่อยู่รอดได้เดี๋ยวนี้ทั้งฟาร์มของผมเนี่ยก็ คิดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ประคองตนคิดแต่เสว่า <coughs> เฮาแต่จัดตัดสินใจกันว่าเออ ผู้ผู้ใดเข้ามาว่าอยากได้อยากเลี้ยงช่วงนี้คือสิบ่แพงดอกสิมาขอปอไปเฮ็ดแนว ก็สิบ่คือเก่าเนาะจังซั่นก็คุยกันเบิ่งมันก็อยู่กับ กับเฮาตกลงกันได้ถือกับแพงนั่นอยู่กับเฮาตกลงกันได้ ความเป็นอยู่คงสิอยู่คงสิอยู่ได้และคงสิอยู่รอดลูกหลานเฮาคิดอยากจะเลี้ยง ก็คือสิโน้มนาเข้ามาได้ก็คิดว่าบ่คือเก่าดอกช่วงนี้ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีของลูกหลานของผู้อยากเลี้ยงก็เข้ามาก็คือ ต้องได้ตาม ตามเป้าหมายแน่นอนเพราะว่า มันก็บ่เป็นมันก็บ่เป็นไปทุกคนหรอกครับผู้เพิ่นสิให้ก็คือเพิ่นให้นั่นล่ะผู้ให้ก็คือให้ผู้ให้บ่ได้ก็คือให้บ่ได้แต่ผมอยาก อยากขอว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูแลรักษาเบิ่งกัน หนักเบาไปหน้ามาหลังอยากให้ขยับไปด้วยกันอยากให้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเดินคู่กันความเป็นอยู่ความใส่ใจความอยู่รอด ผมว่า <coughs> ความอยู่รอดความสวยงามคงสิไปได้ครับสำหรับใจผมคิดนี่ผมก็ในความคิดผมก็มีจังซี่ กับที่สิบอกกับพี่น้องผู้ที่อยากเฮ็ดหรือพี่น้องผู้เฮ็ดแล้ว หรือแบบว่าทำไปแล้วมันบ่ได้เฮ็ดไปแล้วมันมันบ่สมความตั้งใจนี่ ผมว่าก็อย่าฟ้าวไปซีเรียสมันเฮาหนักๆคือเฮาเลี้ยงด้วยใจมากกว่าครับเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเฮาเฮาบ่ต้องไปทำว่าเป็นเศรษฐกิจทำอะไรแล้วท้ออันนั้นบ่ได้ครับเฮาต้องเลี้ยงด้วยใจฮัก ด้วยเมตตาด้วยความอบอุ่นเฮาต้องมีความอบอุ่นให้สัตว์ที่เฮาเลี้ยง สัตว์ก็ต้องมีความสุขกับเฮาที่คนให้เลี้ยง ทุกสิ่งทองอย่างนี่มันต้องไปด้วยกัน มันไปจั่งซี้มันจั่งไปได้ครับ ความความความที่ผมเคยเฮ็ดมาครับ <coughs> นี่คือฟาร์มผมแหละก็คือภาพรวมแล้วก็คือเป็นภาพสะท้อนไปถึงผมฝากทุกคนก็คืออยู่ประมาณนี้สำหรับของผมครับ คนอื่นสิมีหัวคิดจั่งใดผมก็บ่รู้ความคิดผมผมคิดจั่งซี้ครับ
ตาครับในเรื่องของเครือข่าย ในรูปแบบของชุมชนเฮาหรือว่าในเขตพื้นที่ของเฮาอยากจะโยนความสุขตรงไหนให้กับพี่กับน้อง เพื่อเพิ่นจะได้แบ่งเบาภาระในเรื่องของความทุกข์ทางใจ หรือว่าความสุขที่เพิ่นจะได้ในช่วงนี้
อันนี้ก็เป็นมันอยู่ในระบบแบบว่าก็ยากพอสมควรอยู่คือยากหยังว่าติหนึ่งจุดประสงค์ของคนเฮานี่ มันมายากอยู่ที่แบบว่าความบ่เข้าใจกัน พอเข้าใจกันบางคนก็แบบว่าก็บ่คิดเห็นใจผู้สิขายแบบว่าเฮาขายประมาณนั้นประมาณนี้เฮาก็บ่ลดให้ประมาณสอง สาม สี่ ห้าแสนหรือหกแสนก็ยังสิบ่พอใจก็ยังสิอยากดึงซักลงมาอีกอยู่ อันนี้มันเป็นการแบบว่าเกษตรกรเฮานี่ <coughs> มันก็สิอยู่กันบ่บ่มีความอบอุ่นบ่เป็นมิตรภาพต่อกัน ผมก็อยากให้ผู้ที่เขามาซื้อให้มองผู้เลี้ยงมาแหน่เลี้ยงยากเลี้ยงง่ายส่ำใดเลี้ยงมานั่นการการประคองชีวิตการประคองมากับควายกับงัวนั่นมันก็บ่แม่นเขาเลี้ยงสิง่ายแบบว่าเฮาสิมาซุบมือเปิดโลดมันก็แม่นผู้ที่เพิ่นได้เพิ่นได้มาเป็นทุนเป็นฮ้อนได้มาเป็นสู่ครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมานั่นคือเพิ่นมีความอดทน มีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความเมตตามีการให้เผื่อแผ่กัน มันจั่งอยู่รอดคนเฮานี่ <coughs> อยากให้มีความคิดร่วมกันคล้ายเคียงกันแหน่ปรึกษากันแหน่ถ้าตรงนั้นมันคาจั่งใดก็อยากให้ปรึกษาผู้เพิ่นผู้เพิ่นมาก่อน ถ้าตรงนี้มันเป็นจั่งใดก็อยากให้ศึกษาผู้เพิ่นเก่งมาก่อน อยากให้มีเป้าหมายว่าระดับคือตามระดับ ตามระดับบ่แม่นผมว่าแบบแบบว่าแบ่งแยกความเป็นอยู่คือเฮาก็สิพอเข้าใจนะว่า ผมผู้น้อยเพิ่นผู้ใหญ่จั่งซี้ก็ควรสิแบบว่าตั้งไว้ตามระดับที่มันเหมาะสมทุกคน แล้วบ่รู้หยังสิ่งหยังที่มันสิขาดเขินสิ่งหยังที่มันสิเป็นไปบ่ได้ทางหน้าก็เข้าคุยกับเพิ่นบ่บ่บ่ต้องเกรงใจและบ่ต้องอาย <coughs> ถ้าลูกอายครูก็บ่รู้วิชาเพิ่นว่าน่ะให้ให้ให้คิดคักๆก่อนเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาเฮาคิดก่อนอย่าจะสิเว้าก่อนคิดให้คิดก่อนเว้า อันนี้สิถูกต้องบ่อันนี้สิบ่ถูกต้องว่าความเว้าเฮานี่มันสิเป็นพิษเป็นภัยต่อคนอื่นบ่ <coughs> เกิดเป็นคนมาให้มันเสมอกันเท่าๆกัน คิดว่าถ้าเสียเปรียบเอาลื่นเพิ่นเอาก็เพิ่นนั่นสิ่งนี้มันสิไปตั้งเป็น บริษัทใดมันก็มันก็สิไปได้ยากเพราะว่ามันเป็นการฝืดเคียงถ้ามีการกดขี่ข่มเหงกัน ทุกคนให้มีสิทธิ์ทัดเทียมกันซ้ำกันคุยกันได้มีหยังบอกกันได้คุยกันได้ทุกอย่าง ผมว่าสิ่งนี้มันสิเป็นสิ่งที่อยู่กันได้ ทุกคนทุกฝ่ายสำหรับเกษตรกรเนาะส่วนมากๆส่วนบ้านหรือส่วนตำบลอำเภอก็อยากให้มีอยู่ในจุดนี้อยู่ในใจกันทุกคนแน่ แล้วเลี้ยง ควายเลี้ยงงัวนี่เลี้ยงมานี่พอตาเมียนเลี้ยงมานี่ คำว่าหลูบทึนนี่มันเป็นไปบ่ได้ดอก ถ้าเฮาเลี้ยงด้วยใจฮัก เฮาก็ต้องเลี้ยงอยู่หั่นล่ะทุกสิ่งมันมีการขึ้นมีการลง แต่ละพศ แต่ละปีแต่ละเดือนแม้แต่ทองคำมันก็ยังขึ้น มันก็ยังลง แม้แต่อ้อยปอมันมันก็ยังขึ้น มันก็ยังลงเฮาเกิดมาอยู่ใน <coughs> แผ่นดินไทยเฮาเป็นมนุษย์นี่อีหยังเฮาสิทำบ่ได้จักอย่างอีหยังเฮาสิเฮ็ดบ่ได้อีหยังเฮาสิทำใจบ่ได้เฮาต้องทำใจ แต่พ่อแต่แม่เฮาเคยเฮ็ดมาถ้ามันขึ้นไปลงไปแล้ว มันไปถึงสุดๆแล้วมันก็สิขยะขึ้นมาอีก มันขึ้นไปถึงสุดๆมันก็สิลงมาอีก มันเป็นศตวรรษที่หมุนเวียนอยู่ซั่นอยู่ตลอด นี่แหละ <coughs> ความเป็นอยู่ของเกษตรกรเฮา ทั่วโลกเลยล่ะครับก็ ก็ให้เข้าใจตามนี้บ่ต้องไปหนักใจหรอกครับอยู่ไปสบายสบายแบบทุกอย่างมันเป็นชิวๆไป ทุกอย่างก็ให้มันเป็นความดีไป ทุกอย่างให้มันเบิ่งโลกในแง่ดีไปอย่าไปมองกันในแง่แง่ลบมีน้อยๆก็บวกน้อยๆมองกันมีหลายก็บวกหลาย บวกกันเข้าไปแล้วทุกสิ่งมันจะดีขึ้นมาเองครับ
ว่าง่ายๆว่าตั้งแต่รู้จักกับพ่อเมียนมาตั้ง ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้มาตลอด
อยากศึกษาพ่อเมียนให้พ่อเมียนเว้าสู่ลูกหลานฟังแหน่
ครับ ซื้อมาหลายๆสิบ่หลุบบ่จั่งซี้นะก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใด
อืม อันนี้มันก็ปัจจัยหลายด้านเนาะครับเนาะมันสิเฉพาะว่าด้านเดียวก็บ่ได้มันต้ององค์ประกอบหลายทาง การว่าไปได้บ่หรือว่าไปบ่ได้นี่ หนึ่ง คือเฮานั่น รู้จักดีพอบ่ว่าเฮาซื้อควายมาตัวนี้การเดินของมันมันสิไปได้ส่ำใดอนาคต
ครับ
ตัวของตัวควายตัวนี้น่ะเกิดบังเอิญเฮาไปซื้อมาโดยพลาเฮาบ่ได้บ่ได้คุยผู้เพิ่นรู้นี่ถ้าซื้อมาแล้วมันบ่ได้ดังเป้าหมายเฮานี่ก็นี่ก็ประเด็นหนึ่ง
ครับ
ก็แบบว่าสิเอาเอาของห้างมา สิมาให้มันเป็นของดี มันก็ยาก เพราะว่า ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเก่งผู้เพิ่นสำเร็จนั่นเพิ่นเบิ่งขาดเบิ่งรู้เด้ว่าควายตัวนี้ มันมันมาแบบว่าเป้าหมายในในตนในตัวมันมันมาได้จักเปอร์เซ็นต์มาสมมุติว่าร้อยมันมันได้เท่าใดเปอร์เซ็นต์ของมัน ถ้าเลี้ยงไปอนาคตมันสิไปได้ถึงใดนี่ก็ประเด็นหนึ่ง <coughs> เฮาก็ต้อง <coughs> มีปัจจัยหลายด้าน คือ ถ้าเฮาเลี้ยงนั่นน่ะเลี้ยงบ่อยากให้ผิดหวังอีหลีนั่นเลี้ยงได้ความสุขเลี้ยงได้เงินนั่น เฮาต้องเข้าหาผู้เพิ่นรู้ แล้วก็ผู้เพิ่นรู้บ่แม่นเฉพาะว่าพ่อเหมียนผู้เดียวรู้รู้ทุกคน รู้มากรู้น้อยรู้หลายรู้น้อยรู้ทุกคนแต่ว่ารู้นั่นสิรู้จริงหรือบ่รู้จริงพ่อเหมียนก็บ่รู้ ผู้ลางคนก็รู้โดยความสำเร็จทำมาโดยมือทำมาโดยการกระทำตั้งแต่เกิด ผู้ลางคนรู้ผู้ลางคนรู้ก็แบบว่าเพิ่งขึ้นมารู้นี่แต่บ่รู้ลึกบ่รู้ฮอดแก่นฮอดสารรู้พ่อส่ำใดส่ำหนึ่งพอส่ำนั้นบ่ตายนี่ก็ก็มีกันนี่ก็นี่เป็นรู้คือกัน บาดนี้เฮาก็เลยว่า <coughs> ถ้าเฮา เข้าหาผู้เพิ่นรู้ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนี่เฮามั่นใจว่าเออผู้นี้ล่ะผู้กูสิย่างตามผู้นี้ล่ะผู้สิเข้าหานี่ ก็ลองก็ลองตัดสินใจลองทบทวนว่าควรสิเข้าหาผู้ใด หาผู้ใดก็ได้แต่ว่าเฮาสิตัดสินใจเอาเบิ่งกันไปว่าเอาการและเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กัน พิสูจน์ว่าผู้นี้ดีแท้ผู้นี้บ่ดีแท้ผู้นี้อาศัยได้ผู้นี้อาศัยบ่ได้ผู้นี้เว้าแต่เฉพาะเว้าได้ซื่อเฮ็ดบ่ได้หรือจั่งใดเฮาก็มาติตองเบิ่งมาทบทวนเบิ่งแล้วบัดนี้คันองค์ประกอบเฮาได้มาทุกอย่างเข้าหาคนก็เข้าหาผู้ถือผู้รู้ได้ควายมาก็ได้ควายมาถูกต้องตามสายเลือดที่ว่าเป็นพัฒนาได้สิ่งนี้คือมันสิทำให้เฮาบ่ผิดหวังเป้าหมายเฮาสิเดินทางได้ มันซุ่มเดินทางบ่ได้มีปัญหาคือมันมากลางคันคือไปจับควายบ่ถูกเข้าหาคนผู้นั้นบ่บ่บ่ถึงบ่ได้ผู้ บ่ได้ผู้มีความรู้แท้ ก็แล้วก็หนึ่งเฮาก็สับเผ่าแบบว่าเอาแต่คำว่ามักง่าย เห็นถ่ายรูปบ้างหรืออะไรการโฆษณาบ้าง คือการหากินของคนนี่นักวิชาชีพนี่เขาเขาเก่งอยู่แล้วเฮาต้องหาเอาของห่างๆของเก่าๆแต่พ่อแต่แม่นี่ล่ะมันขลัง <coughs> แต่ของแต่เก่ามันขลังเพิ่นว่าปืนยิงก็บ่ออกของใหม่ๆนี่มันก็เป็นจั่งใดคือของใหม่ๆก็คือของใหม่ๆก็คือ คนใหม่ๆสมัยซุมื้อนี่เก่งโพดเก่งกว่าคนเก่าๆพุ่นล่ะแต่แล้วการประสบการณ์การลึกซึ้งการคำนวณการ อิหยังทุกอย่างนี่มันคนโบราณนี่เขาเจ้าเก่งอีหลีเก่งจนว่าถือว่าคุณคุณดีคุณงามคุณคุณของพ่อคุณของแม่เนี่ยเฮาเดินตามเฮารู้จักพระคุณของคนที่เฮาเคารพนับถือคนนั้นผู้ใดเฮ็ดจั่งซั้นสิการเดินทางสิบ่ขลุกขลักสิไปได้ตลอดรู้จักบุญจักคุณคน แล้วบัดนี้ บ่ต้องบ่ต้องตกใจดอกพี่น้องเฮาเลี้ยงของควายการเลี้ยงควายนี่ บ่สักมื้อใดก็วันหนึ่งคงสิบ่รอเกินนานเพราะเหมียนว่าต้องสิมีบทบาทกลับขึ้นมาให้เป็นสิ่งที่เฮา จุนเจือครอบครัวเฮาเฮาสิมื่นตาอ้าปากได้คงสิบ่นานดอกก็ถ้าฟังเบิ่งพ่อเหมียนก็ว่าคงสิบ่โดนแต่ว่าอย่าปะอย่าถิ่มอย่าเลี้ยงให้ได้ตัวดีๆแล้วอดสาทนเลี้ยงไว้ซะก่อน นี่คือความหวังพ่อเหมียนให้ <coughs> มันสิเป็นได้ดังพี่เหมียนอันเป้าหมายหรือบ่ก็ยังยังบ่ยังบ่ฟันธงเพราะว่าความคิดพ่อเหมียนเคยเฮ็ดมามันอยู่ในประมาณนี้ อ้ายน้องเฮาพ่อแม่เฮาลูกหลานเฮาทุกคนนั่นต้องมีใจอดใจทน ต้องเป็นคนมีความภาคเพียร หนักแน่นอย่าเป็นคนวอกแวกอย่าเป็นคนแบบว่าเห็นหยังจับง่ายๆบายง่ายๆหนีง่ายๆอันนั้นมันสิบ่ <coughs> เป็น เป็นมูลฐานที่ดีเฮามันสิบ่เป็นน้ำหนักที่เฮาดำรงชีวิตมา ตอนนี้พ่อเหมียนขอบอกพี่น้องเฮาว่าอดก่อนรอก่อนอดก่อนรอก่อนอีกสักพักอีกสักเวลาหนึ่งมันสิมีของเฮาจนได้ล่ะมันมีแจ้งมันต้องมีมืด มันมีขมมันต้องมีหวานมีเผ็ดมันต้องมีเค็มมันเป็นของคู่กันดีกับชั่วท้อนี่ท้อได้ดอกบ่ห้ามแต่อย่าถอย อย่าถอยแท้ๆให้ยืนตรงทุกคน ต้องมีเชื่อมั่นในตัวเจ้าของต้องสร้าง ศักยภาพให้เจ้าของให้มันได้ อีหยังก็อยู่กับเฮานี่ล่ะเฮาสิเฮ็ดทำหยังก็อยู่กับจิตใจเฮานี่ล่ะ ให้มีจิตใจแบบว่าหนักแน่น ให้เป็นผู้ที่แบบว่าจะไปเก็บความทุกข์เอาไว้ในใจทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นความสุขเบิดการผิดพลาดก็ถือว่าเป็นความสุข การได้ก็ถือว่าเป็นความสุข แต่ว่าได้หยังก็บ่ต้องดีใจเกินหยังเสียหยังก็ต้องเสียใจเกินให้เฮาอยู่แบบว่าพอได้พอดีพอดีนี่ให้เบิ่งง่ายๆไปทางใดก็ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ถามกันคุยกันมีหยังเว้ากัน ถามกันไปทางคุณกินปลามาทางพี่กินข้าวเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ทุกคนคนไทยเฮามีแต่พี่น้องกันเบิดทั้งนั้นบ่ได้แบ่งแยกดอกแต่คนบ่เข้าใจกันเองครับนี่ล่ะผมขอฝากพี่น้องเฮาจังซี่ล่ะการ เอ่อครองชีพเลี้ยงควายมาทุกมื้อนี้ผมว่าบ่ต้องบ่ต้องคิดมาก ให้คิดอยู่ในประมาณเส้นสายกลาง พอแม่นว่าอยู่ในสายกลางก่อน จังได๋ก็ต้องมีมือของเฮาจนได้ล่ะ ต้องมีครับมีแน่นอนครับนี่พ่อเมียนให้กำลังใจทุกคนนะครับเด้อ พี่น้องเฮา
ราคาตั้งแต่ ราคาร้อยราคาพันเนาะพ่อเมียนจนมาขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
แม่น